สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน พามาดูไก่นะคะ ขนาดฝนตกนะเนี่ย ไก่ยังแข็งแรงกันทุกตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตดู หน้าของเขาจะแดง นะคะ แล้วเขาก็จะแข็งแรง เห็นไหมคะ เขาจะสมบูรณ์ อันนี้ไก่อายุแค่ประมาณ สี่ห้าเดือนเองนะ ไก่ยังไม่ถึงหกเดือนเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีขนของเขานะคะ จะขึ้นแบบสมบูรณ์มากเลยนะคะ แย่งกันกินอาหาร เอาข้าวมาให้ เป็นรางวัลในการเฝ้าบ้านนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาให้อาหารหรอก แต่เห็นเขาวิ่งมาหา ก็เลยเอาข้าวให้ก่อน เดี๋ยวจะไปดูหมูต่อก่อนนะคะ ไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน